สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับเรามีรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะครับ สไตล์ พี พี วี นะครับ หรือ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งที่เราเรียกกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ที่ได้รับการยอมรับนะครับว่าเครื่องเกียร์สมรรถนะออปชั่นจัดเต็มนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ Ford Everest นะครับ สองจุดสอง Titanium Plus นะครับ คันนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ มาในปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ และเลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แต่ภายในพลาสติกยังห่ออยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ดูแลนะครับ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ ภายในนะครับ ดูแลดีมากๆเลยนะครับ พลาสติกนะครับ ต่างๆนะครับ ยังห่ออยู่เลยนะครับ ราคาก็ดีมากๆ วันนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถซื้อได้ทั้งสดและจับไฟแนนซ์เลยนะครับ และเดี๋ยวก่อนนะครับ ผมจะพาไปชมนะครับ พรีวิวนะครับ ภายนอกภายในรอบคันของคันนี้กันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ พรีวิวรอบคัน คันนี้นะครับ สวยถูกใจลูกค้ากันไหมครับ และเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ ฟังก์ชัน ออปชันนะครับ ของแถมของแต่งนะครับสำหรับคันนี้กันว่าร้านเรานะครับ แต่งอะไรไปให้บ้างนะครับ มีของแถมของแต่งอะไรบ้างนะครับ ภายในนะครับ จะได้ออปชันฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เริ่มด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ อันนี้นะครับ ร้านเรานะครับ มีการอัปเกรดนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นรูปม้ามัสแตงสีดำเงานะครับ ตามสไตล์ร้านไลออนคาร์ของเราเลยนะครับ สวยๆของแท้นะครับ เบิกใหม่แบบนี้เลยนะครับ และเรายังมีในส่วนของกระจังหน้าเดิมนะครับ แถมให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ นี่มีคำว่าตัวนูนนะครับคำว่าเอเวอเรสต์บนฝากระโปรงแบบนี้นะครับ ชุดครอบต่างๆนะครับ ครอบไฟหน้าไฟท้ายนะครับซุ้มล้อนะครับ ขนาด สาม นิ้วนะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ ที่เราเพิ่งติดตั้งให้ลูกค้าเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ เขาจะได้เป็นสีดำนั่นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งสีนะครับ ที่ขายดีมากๆเลยนะครับ เป็นสีที่ต้องบอกว่า ยอดขายนะครับดีมากๆนะครับขาวดำนะครับติดเทรนด์มากๆเลยนะครับและมาพร้อมด้วยล้ออลลอยนะครับขอบ ยี่สิบ นะครับอันนี้เป็นแม็กเดิมนะครับตรงรุ่นของเขาสังเกตได้ว่าโอ้โหเจ้าของเดิมนะครับขับไม่มีเบียดฟุตบาทเลยนะครับคันนี้นะครับแม็กใหม่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับภายในนะครับซุ้มล้อต่างๆนะครับเบ้าโช้คต่างๆนะครับนี่ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับและรถของร้านเราทุกคันนะครับได้รับการการันตีนะครับโครงสร้างนะครับจาก วันทูคา Inspection นะครับได้รับรถเกรด A ทุกคันนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับนี่และในส่วนของกระจกมองข้างนะครับเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างนะครับและชุดครอบต่างๆนะครับครอบแก้มนะครับคันนี้นะครับเขาจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดสอง ลิตรนะครับหรือ สองพันสองร้อย ซีซีนะครับเกียร์หก สปีดเป็นโฉมตัวสุดท้ายก่อนที่เขาจะ minor change นะครับเปลี่ยนนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองพัน ซีซีนั่นเองนะครับชุดครอบมือจับนะครับกันรอยต่างๆนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับมีชายบันไดนะครับสำหรับรถยกสูงนะครับอ่าแร็กนะครับราวหลังคานะครับสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับได้หมดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าล้อด้านหลังนะครับเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อแล้วนั่นเองนะครับชุดครอบด้านท้ายนะครับนี่และเป็นรุ่น Titanium Plus นะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับจะมาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้ากล้องมองหลังและเซ็นเซอร์กระยะถอยด้านหลังมีมาให้ครบเลยนี่ภายในนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับพลาสติกนะครับยังห่ออยู่เลยนะครับภายในนะครับเขาจะเป็นเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมนั่นเองนะครับและนี่นะครับเราจะใส่พรมเข้ารูปนะครับ ห้า ดี นะครับให้รอบคันอันนี้เป็นของใหม่นะครับที่เราสั่งตัดใส่ให้ทุกคันนั่นเองนะครับเบาะด้านท้ายนะครับเขาก็จะเป็นนะครับเบาะพับไฟฟ้านั่นเองนะครับเพราะเขาเป็นรุ่นท็อปนั่นเองนะครับจะได้หลังคาสลูปเบาะคู่หน้าไฟฟ้าเบาะด้านหลังก็พับปรับแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับเวลาขึ้นก็ง่ายมากๆเลยนะครับแค่นี้เองนะครับพลาสติกนะครับอันนี้ไม่ได้มา หุ้มใหม่นะครับอันนี้พลาสติกเดิมจากศูนย์เขาเลยนะครับนี่บาร์โค้ดอะไรต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับร่องน้ำต่างๆนะครับโครงสร้างด้านท้ายกันนะครับน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับฝาเดิมโรงงานเลยนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูรีวิวนะครับฉบับเต็มของเราตรงนี้นะครับตัดสินใจได้เลยนะครับเราจะรีวิวให้ดูกันทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดแน่นอนนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของโครงสร้างด้านในตัวรถกันครับและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Ford Everest คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับสามารถเสียบนะครับบิดสตาร์ทได้เลยนะครับ นี่เสียงเครื่องนุ่มมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับ ให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับอ่าคันนี้นะครับเขาจะได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ หรือสีเบจนะครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเองนะครับ แผงประตูนะครับเขาก็จะเป็นอ่าโทนสีครีมหรือสีเบจนั่นเองนะครับนี่และคอนโซลด้านหน้านะครับเขาจะเป็นนะครับในส่วนของหนังหุ้มนะครับ เป็น soft touch นิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ มีระบบความปลอดภัยมาให้ครบเลยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วนั่นเองนะครับนี่และยังมีสัญลักษณ์คำว่าเอเวอเรสต์มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ และสำหรับหน้าจอนะครับสำหรับโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับ หน้าจอนะครับจะเป็นระบบ Sync สาม แล้วนั่นเองนะครับ Sync สาม ก็คือเขาจะมีในส่วนของแผนที่นำทางมาให้แล้วนั่นเองนะครับนี่มีกล้องมองหลังมาให้ในตัวนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ R หรือเกียร์ถอยหลังนะครับนี่เขาจะมีภาพนะครับแสดงขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ เชื่อมต่อ media นะครับต่างๆได้รอบคันเลยนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับ ฟังก์ชันถือว่าครบแล้วนั่นเองนะครับ ระบบแอร์นะครับเขาจะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนั่นเองนะครับ สามารถปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ ควบคุมอุณหภูมินะครับ แยกอิสระซ้ายขวาตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเลือกที่ระบบ Climate ที่หน้าจอก็ได้อีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับ ระบบเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ออโต้หก speed นั่นเองนะครับ เบรกมือแบบธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับใช้ไปเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถได้รับการดูแลเช็คระยะตามระยะเลยนะครับพวงมาลัยนะครับจะได้พวงมาลัยหนัง multifunction นะครับมีแอร์แบ็กนะครับคู่หน้าแล้วนั่นเองนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ วางสายรับสายได้ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ และด้านขวามือพวงมาลัยนะครับ จะมีระบบช่วยในการขับขี่นะครับ Adaptive Cruise Control แล้วนั่นเองนะครับ หรือแปรผันความเร็วตามรถคันข้างหน้านั่นเองนะครับ และสำหรับด้านข้างนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ไฟหน้านะครับ เปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับ กระจกมองข้างนะครับ พับปรับไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับเขาจะมาพร้อมด้วยกระเป๋านะครับ สมุดคู่มือการใช้งานต่างๆของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ หรือจะเป็น book service นั่นเองนะครับ คันนี้มีวัดดูแลเช็คระยะตามระยะเลยนะครับ และสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับรุ่นท็อปนะครับนี่เลยนะครับเขาจะมีหลังคาแก้วนะครับ หรือหลังคาซันรูฟนั่นเองนะครับ ม่านนะครับเขาก็จะเปิดปิดนะครับแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ในส่วนของม่านนะครับนี่เขาจะเปิดได้สอง step นั่นเองนะครับนี่เปิดได้ต้องบอกว่าหรูหรามากๆเลยนะครับนี่โหปกตินะครับ ในส่วนของหลังคาซันรูฟเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่มาในส่วนของรถนะครับสไตล์ยุโรปนั่นเองนะครับ และในส่วนของกระจกนะครับ ก็สามารถเปิดได้กว้างมากๆนะครับสำหรับกระจกหรือหลังคาแก้วแบบนี้นะครับนี่ดีไซน์มาได้หรูหรามากๆเลยนะครับ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ เบาะต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่ใน สภาพที่ใหม่มากนะครับ นี่ไม่มีช้ำนะครับ ไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับ ติดตั้งในส่วนของคาร์ซีท ไอโซฟิก ได้นะครับสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ และสำหรับแถวด้านท้ายนะครับ แถวที่สามนะครับ นี่พลาสติกนะครับ ยังห่ออยู่เลยนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่โหไม่เคยมีการใช้งานจริงๆนะครับสำหรับเบาะแถวที่สามหรือแถวสุดท้ายนั่นเองนะครับสำหรับ Ford Everest คันนี้นะครับนี่ใครได้ไปนะครับ เหมือนได้รถใหม่สภาพดีประวัติครบชัดเจนมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับ ภายในเครื่องยนต์โปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันเลยครับ และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับ แก้มสองฝั่งซ้ายขวานะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขันไม่มีถอด ไม่มีขยับฝาเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับรูกลมๆเม็ดอาร์คโลโก้ปั๊มคำว่า Ford นะครับมีครบทุกจุดนะครับ marking นะครับสติกเกอร์นะครับการกระแทกจากศูนย์จากโรงงานนะครับ อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับคันนี้นะครับ และรถของเรานะครับ ทุกคันนะครับได้รับการการันตีนะครับจาก One Two Car Inspection นะครับได้รับรถเกรด A ทุกคันนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับรอย marking รอยแต้มสีนะครับตามเครื่องนะครับตามหัวน็อตตามจุด mark ต่างๆนะครับอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับคันนี้นะครับสวยจริงๆนะครับดูแลดีมากๆเลยนะครับ และเวลาปิดนะครับมือเดียวเลยแค่นี้เองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมพามาชมนะครับ พามารีวิวนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ ของแถมของแต่งต่างๆนะครับของทางร้านของเรานะครับ สวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาในส่วนของรถครอบครัวนะครับอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ ฟังก์ชันออปชันนะครับ ถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับ ราคาลดลงจากป้ายแดงเกินครึ่งแล้วนะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับร้านเราไม่บวก แวต นะครับฟรีค่าโอนนะครับของแถมจัดเต็มนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับกรณีฟรีดาวน์นะครับจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับนานสูงสุดถึง เจ็ด ปีนะครับดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกมากเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับของแถมจัดเต็มเช่นเคยเลยนะครับฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับฟรีดาวน์นะครับฟรีจัดฟรีโอนนะครับฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีกล้องบันทึกหน้ารถให้หนึ่งเครื่องนะครับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแถมฟรีให้หนึ่งปีเต็มเลยนะครับและคันนี้นะครับยังฟรีนะครับภาษีพรบนะครับปีหกแปดนะครับต่อให้เต็มๆนะครับใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยนะครับและยังไม่หมดเรายังมีบริการหลังการขายนะครับรับประกันเครื่องเกียร์นะครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับลูกค้ามั่นใจเลยว่าลูกค้าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะครับเป็นรถบ้านใหม่แท้นะครับมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ง่ายมากๆนะครับลูกค้าสามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok หรือจะทางเว็บไซต์ Lion Car Thailand นะครับหรือจะทาง โทรเข้ามานะครับปรึกษานะครับค่างวดปรึกษาเคสกันได้ตลอดนะครับเรามีทีมงานคุณภาพนะครับคอยให้คำปรึกษาแน่นอนนะครับแต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกังวลไปนะครับ เรามีไฟแนนซ์นะครับบริการนะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าแน่นอนนะครับผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วลูกค้าไม่สะดวกมาเราก็มีบริการจะส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับและนะครับสำหรับลูกค้านะครับ สนใจอยากเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่หน้าร้านนะครับเพียงแค่ search ใน Google Map นะครับว่า Lion Car รถมือสองเป็นภาษาไทยนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเรานะครับเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดวันหยุดก็เปิดนะครับเข้ามาเลือกชมนะครับรถสวยคุณภาพดีได้ทุกวันเลยนะครับร้านเราตั้งอยู่เส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับอยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับอยู่บางบัวทองนนทบุรีนี่เองนะครับเปิดทุกวันแน่นอนนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อให้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับลูกค้าจะได้รถสวยสภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับและวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางเลยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ